ความเป็นตายไล่เรียงเป็นฉาก จากเริ่มถึงนี้ยิ่งนานเหนี่ยวไกปืนเหยียบศพข้ามไปคว้าเอาเงิน ข้ามความจนที่ฉันนี้นา
ไพทอน ไพทอนสามห้าเจ็ด
อืมใช่
ปากกัดตีนถีบ
ปืนในตำนาน
มันมีเพื่อนอยู่นะไปหาอย่างเงี้ยกัน
เรื่อยมา ตีรันฟันแทงแกร่งกล้า
คิดว่า ไปดูแล้วมันนึกว่าไอ้เป็นสัก
หนุ่มระทง
ยิงถูกตาเพื่อน
ไม่เคยลีหนีใจผู้ใด
สามสอง
เดี๋ยวค่อยยิงนะครับพี่ยิงก่อนก็ได้ครับ
แรงมาเราก็แรงไปกัดแก่งแย่งชิงก้อนเงิน
เจ้าของปืน อ่ามาแล้วก๊อกสิบเจ็ด
จนพบกับน
โอ้มันมืดว่ะ
มันแรงไหมแรง
า
หกสิบเก้า
ผู้มากลายด้วยบารมีเงิน
เออสิบเก้าห่างก๊อกสิบเจ็ดไปนะ
ยิ่งใหญ่คับเมืองทุกคน
อุ้ยแรง
ต้องก้มหัวมือกุมต่ำ ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัวผู้ขวางทางเดินนายส่งไปสู่ความตายชื่อเสียงของฉันเลื่องลือ
ใกล้ไว้ก็ก็ได้จะตาย
ศพแรกผ่านไป ศพสองศพสามค่อยๆผ่านไป หลงผิดคิดภาคภูมิใจ
ต่อไปก๊อกสิบ
ก่อนเดินมาถึงวันนี้
เออเอาลูก เด้อ
สองนัดเดอะสตาร์ ไพทอนครับพี่น้อง
นี่เสียงดังเหรอ
ดังดี โอ้ย เทพมาก
โอ้สะใจ ลองพี่ลอง
อ้าวจัดไปลูกเกอร์
นิ้วพี่จะกระดิกได้เร็วอ่ะ ผมอยู่ที่เดียวกันเลยนะพี่นะ
อืม
ยังไม่ทันได้นั่นเลย
ยิงเหมือนออโต้เลยอ่ะ
ยังไม่ทัน
โอ้ย
พี่ยศบอกจะเป็นหนี้อีกแล้วเนี่ย จะได้เป็นหนี้อีกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะได้ซื้อปืนยาวอีกแล้วเนี่ย
ยอดแท้วะ